ไม่เป็นไรหรอกความดีความเลวของเราก็ไม่ได้อยู่ที่เขานะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละถูกแล้วนะ เพราะนั้นไม่มีใครสมหวังตลอดไม่มีใครผิดหวังไปตลอดหรอกมันก็ธรรมดาอย่างเนี้ย สมหวังบ้างผิดหวังบ้างเดี๋ยววันหน้าก็สมหวังอีกแต่สมหวังมันก็เปลี่ยนไปผิดหวังอีกมันก็เป็นอย่างเนี้ยเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องไปกังวลมีความทุกข์อะไรกับใคร อย่าเอา สุขทุกข์เราไปฝากไว้กับคนอื่นสินะสุขทุกข์เราก็อยู่กับเราเนี่ยแหละเอาพึ่งตัวเราเองนะ เพราะที่สุดทุกคนก็ต้องแก่เจ็บตาย ไม่ใช่ว่า มีเข้ามาแล้วก็จะอยู่กับเขาไปมันก็ไม่มีความแน่บางทีเขาก็ตายก่อน เกิดได้คนดีพอใจกันทุกอย่างเลยอ้าวแต่ตายก่อนไปอีกโอ้ยิ่งเสียใจอีกใช่ไหมซึ่งมันไม่มีความแน่นอนอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็มีหลักธรรมเนี่ยแหละนะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละดีที่สุดทำสมาธิภาวนาเรื่อยๆอยากได้ดีๆก็เอาปรารถนาเอาปรารถนาแล้วก็เผื่ออนิจจังไว้ด้วยนะอย่างเนี้ยอ่า แต่ถ้าอยู่ไปคนเดียวเรื่อยๆมันก็สบายดีไม่ต้องมีใครมาสร้างความทุกข์ความสุขให้นะเราก็อยู่กับธรรมะ นะเพื่อนที่แท้เนี่ยกัลยาณมิตรที่แท้คือมรรคมีองค์แปดไม่มีเพื่อนคนไหนในโลกที่แท้ถาวรเท่ามรรคมีองค์แปดนะมนุษย์กว่าจะแปลเปลี่ยน เห็นชัดเห็นความเสื่อมเห็นโทษ ก็ผ่านไปสิบปียี่สิบปี ระหว่างเนี้ย นะ เกิดเป็นความเคยชินในการเข้าไปจับยึด และพอสิ่งนี้แปลเปลี่ยนความทุกข์ก็เกิดขึ้น เฮ้ยทำไมรูปเราต้องเจ็บ เอ๊ะทำไมเราต้องพิการ ทำไมฉันต้องประสบกับสิ่งนี้ทำไมฉันต้องมาเป็นมะเร็ง ทำไมต้องเส้นเลือดแตก นะ ทำไมเราต้องตายก่อนเวลาอันควร เพราะเราคิดเองว่าเวลาควรคือร้อยปี แต่เออมันคิดไปเองว่าเวลาอันควรของเราคือตรงนั้น แต่ตายเมื่อไหร่นั่นแหละเวลาอันควร นะมันก็ควรแค่นั้นแหละใช่ไหม มันก็ไม่เป็นไปตามความพอใจของแต่ละคน ลูกยังไม่โตเลย งานยังไม่เสร็จ ธุระยังไม่แล้วเอามาตายซะแล้ว นะ มันก็เลยเกิดความทุกข์ขึ้น เนี่ยทุกข์เพราะการแปรปรวนของรูป นะ ทุกข์เพราะการแปรปรวนของอารมณ์ คนนี้บอกว่าเออ รักนี่อยู่อ้าวผ่านไปห้าปีแปรปรวนอีกแล้ว ใจบอกไม่รักอีกแล้วอ้าว ไอ้ฝ่ายที่ยังรักอยู่ก็ทุกข์ก็สิ ไอ้ฝ่ายไม่รักก็ไม่ทุกข์แล้ว นะอืม เนี่ย นั่นเป็นอย่างนี้ ดังนั้นความไม่คงที่ทำให้ทุกข์เกิดขึ้น และการเข้าไปยึดในสิ่งที่ไม่คงที่ก็ ทำให้ทุกข์เกิด ลักษณะนี้เรียกอุปาทานขันธ์ นะ ขันธ์ที่มีอุปาทาน เราจะก็จะเข้าไปยึดในตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ หรือถ้าพูดอีกแบบก็จะ ยึดในขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อืม เนี่ยสิ่งที่เข้าไปยึดถือ นี่คือ ทุกขสัจ
ขันธ์ธาตุ อายตนะใดๆในโลกเนี่ย นะ ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งหมดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ นะ ยึดไม่ได้เลย ถ้าพระเจ้าสอนให้เรายึดอะไรในโลกนี้ สิ่งนั้นจะเป็นที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ ซึ่งจะทำให้มีภพชาติชรามรณะต่อไป กลายเป็นผู้เจ้าวางกับดักให้พวกเรามาเกิดอีกรอบหนึ่ง โยมจึงเห็นว่าผู้เจ้าจึงบอกว่าไม่มีสิ่งใดๆเลยในโลกนี้ ที่เมื่อเราเข้าไปยึดถืออยู่ จะเป็นผู้หาโทษไม่ได้ไม่มี ยึดอะไรไม่ได้ก่ออะไรไม่ได้ เครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในโลกนี้ ไม่มีที่พระเจ้าบอกอ่ะไปยึดนี่นะนะยึดไหมไม่มีไม่ได้ แม้แต่เนื้อธรรมะของพระองค์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ พระองค์ยังให้ยึดโดยอุปมาเปรียบด้วยพ่วงแพ ฝั่งนี้มีอันตรายฝั่งนี้ปลอดภัย บุรุษคนนี้ต้องการการข้ามแม่น้ำไปที่ฝั่งปลอดภัย เขาก็รวบรวม หญ้าและไม้แห้ง ทำเป็นเรือแพ แล้วเพียรไปด้วยมือและเท้าทั้งสองข้าง เมื่อถึงฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว บุรุษคนนี้ จะแบก เรือแพขึ้นบนบ่าหรือทูลบนหัวไปด้วยไหม สาวกบอกไม่ พระเจ้าบอกธรรมะเหมือนกันที่พระองค์แสดงแล้วบัญญัติแล้วเนี่ย เปรียบด้วยพ่วงแพ เมื่อถึงฝั่งแล้วทิ้ง ทิ้งทั้งหมดเหมือนกัน หรือในปฏิจจสุบาทที่ว่า ความรู้ในปฏิจจสุบาททั้งหมดเนี่ย โสดาบันก็จะรู้ว่า มีความเสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างดับหมด นะ งั้นถ้าขันธ์ห้าดับไม่หมด ไม่ถึงนิพพานมันยังมีเชื้อเหลืออยู่ นะ เป็นอย่างนี้ ดังนั้นยึดอะไรไม่ได้นะปล่อยวาง ยึดธรรมะไว้ก่อนพึ่งตนพึ่งธรรม แล้วเดินตามถึงที่หมายแล้ววางทั้งหมด
ก็ พระศาสดาเลยเรียกว่ามันเป็นธรรมดาของโลก มนุษย์เนี่ยเกิดมาแล้วยังไงก็ต้องได้รับทั้งสุขและทุกข์
ครับ
เพราะว่าพระเจ้าบอกก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยทำทั้งดีและเลวมาพอๆกัน
ครับ
นะเลยได้มาเกิดในภพมนุษย์ ดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยจะประสบทั้งสุขและทุกข์ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
แล้วพระเจ้าบอกพวกเราเนี่ย ประสบสิ่งเหล่านี้มาตลอดกาลยาวนาน
อ๋อ
ครับ
นะ เราเคยเป็นคนจนมาแล้วมาแล้วตลอดกาลยาวนานคนรวยมาแล้วตลอดกาลยาวนานเคยเป็นคนพิการเป็นพ่อเป็นแม่คือเป็นมาทุกสถานะ
อ๋อ
เราเป็นมาหมดเราเจอสภาพแบบนี้มาจนแบบมากมาย มากขนาดว่ารวมน้ำตาที่เราร้องไห้เพราะความทุกข์พวกนี้มากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ยืดยาวนานมากดังนั้นพระองค์เกิดมาเนี่ยเพื่อสอนให้เราเนี่ยหลุดออกจากตรงนี้ ไปอยู่ในสภาวะที่ไม่มีทุกข์เลย
ครับ
หลายคนจะเป็นอย่างนี้
ขอรับ
เหมือนพระศาสดาของเราได้หมดทุกอย่าง มีพร้อมหมด ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศทุกอย่างแต่ก็ยังหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ แล้วก็มองไปถึงข้างหน้าว่าโอ้ เราต้องแก่ด้วยหรือเราต้องเจ็บด้วยหรือเราต้องตายด้วยหรือ ก็เริ่มจะหาทางออกจากสิ่งเหล่านี้
ขอรับ
นะ ฉะนั้นความเบื่ออย่างหนึ่งเนี่ยที่เรา <coughs> จะแก้ได้ก็คือเราต้องมา สร้างความสงบในจิตของเรา แล้วก็พยายามทำความสงบในจิต นะ
ขอรับ
คิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจเข้าออกเจริญอานาปานสติพอจิตสงบเนี่ยมีความสุขในภายใน มีคนถามพุทธเจ้าว่าพระเจ้าพิมพิสารราชาแห่งมคธกับพระพุทธเจ้าเนี่ยใครมีความสุขกว่ากัน พุทธเจ้าถามว่าพระเจ้าพิมพิสารสามารถทำความสุขให้อยู่ต่อเนื่องได้ตลอดหนึ่งวันหนึ่งคืนไหม ทำไม่ได้
ทำไม่ได้
ไล่ไปสองวันสองคืนเจ็ดวันเจ็ดคืนทำไม่ได้แต่พุทธเจ้าทำได้ ทำได้ยังไงง่ายๆเจริญอานาปานสติ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกหยุดความอยากทั้งหมดความสุขมาเอง
อืม
และเป็นความสุขที่เกิดจากใจของเราไม่ได้เกิดจากอามิตรคือภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเราวาง พอวางความสุขจากภายนอกซึ่งเป็นความสุขที่พระองค์บอกเป็นความสุขที่คนกลัวอย่าเสพมากทำมากเจริญมาก
ขอรับ
แต่ให้เจริญความสุขในภายในแต่เรายังขาดความสุขในภายในซึ่งทำง่ายๆโดยไม่ต้องอาศัยอะไรอาศัยตัวเอง หยุดความต้องการทั้งหมดแล้วก็ต้องการแค่รู้ลมหายใจเข้าออกความสุขมาเองอ่า
ใช่ขอรับ
มันไปคิดออกออกจากตัวหมดนะพุทธเจ้าเลยกลับมาที่ตัวเอง
นี่
ใจตัวเอง
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และใครยังไม่ได้กดติดตาม โปรดกดติดตามด้วยนะจ๊ะ